แต่แดงแต่แดง สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจบ้านไร่นายโกนะครับผม อ่านะครับเมื่อนี้กสิมา ปลูกป่านะครับปลูกป่ากันต่อนะครับ หลังจากที่เฮ้า นี่ครับได้คู่ไม้นะครับผม นะครับบ่แม่นคู่สอนนักเรียนนะครับ คู่ คู่นะครับเขาเรียกว่าคันแท้นะครับ คันแท้หน้าทองคำนะครับผม นี่ครับได้คู่ไม้ครับ จะ สายทำเงินทำงานแทนนะครับ อดุษฟังนี่นะครับ ผมกสิปลูกปลานะครับ ผม วัดระยะแล้วนะครับ วัดระยะแล้วนะครับ หลุมละ สามเมตรครับผม สามเมตรกสิมียางนานะครับตะเคียนนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นมะฮอกกานีหรือไม้แดงนะครับ ผมก็สิไปเอา ไม้มาอีกนะครับ เอาไม้มาอีก ครับตัวซอยครับตัวซอยกำลังเลือกไม้อยู่นะครับ ผมเลือกไม้บ่ครับ คุณโอ ต้นใดสีใหญ่สีสมบูรณ์นะครับ ที่เอออันนี้ยังครับยางนา ยางนายางนามีประโยชน์ มองที่ว่า อ่าสามารถ เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ได้ สามารถเฮ็ดบ้านได้ สามารถเอาหนำมันมันได้นะครับผม เป็นบำเหน็จบำนาญนะครับ ไปนะครับป๊าบมาเลือกต้นไม้กันนะครับ นี่แหละครับกองบัญชาการนะครับ เอาต้นไม้มาร่วมกันไว้นะครับก็ เอาก็เลือกไปปลูก ตามจินตนาการของเรานะครับ คือกกกไม้นี่ มันสิ อยู่น้ำกันได้นะครับ อยู่ในกันได้ก็มีตะเคียนนะครับ ตะเคียนไปแล้ว แล้วมีกฐินเพทาเทพาไหมมันเทพา แล้วก็เอามาฮอกกานี่ไปก่อนครับผม มาฮอกกานี่ไปนะครับ มะฮอกกะไหว ถุงขาดแล้วครับ พี่น้อง โอ้ยถุงขาดแล้วครับ โอ้ยเอาไปแบบนี้เลย นี่ครับมะฮอกกะนี่นะครับ ผม เป็นไม้เมืองนอกครับ ผมไปแล้วครับ ไปประจำการอยู่ นะครับ ตามรั้ว นะครับปลูกป่าล้อมนากันผม ปลูกป่าล้อมนากันนะครับมะฮอกกานีมาแล้วครับ มะฮอกกานีมาแล้วครับฝ่ายจัดสวน นะครับ ปลูกไว้ให้ลูกครับผมจะซีเรียส นี่ได้มะฮอกกานีได้ครับเด้อ คุณหน่อยมะฮอกกานีครับผมอ่าเอามา เอามะฮอกกานีมาเรียงกันไว้นะครับ มียางนานะครับต้นแรกเอายางนาก่อนนะครับ แล้วก็ตะเคียนนะครับ เอาตะเคียนตั้งนะครับตะเคียนตั้งนั้น แล้วก็มะฮอกกานีนะครับ ผม ปลูกแบบไม่ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ ผม แล้วก็ยางนา นะครับ นะครับแป๊ว
แล้วก็มองได้
พอพอคุดก่อนเอาบักละท้ายพอ
ลำ อะไร
หนึ่ง สอง
ได้เลยได้บอก
ปั๊บ ปั๊บขุดง่ายๆครับผมไม้ป่าถ้าเกิดไม้ป่าคันเขาไปใส่ปุ๋ยใส่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหลายใบมันสีแดงครับอย่าเปิดแสงครับผม
บ่ได้เปิด
ตอนนี้ หนึ่ง สอง นะครับระยะห่างตรงนี้ก็คือนะครับ ระยะห่างที่ตัดไม้ไว้นี่เมตรห้าสิบครับผมวัดมาสองอันก็เป็นจับดีๆนะลูก สองอันก็เป็นสามเมตรนะครับผม แล้วก็เฮาสิสลับไปทั้งที่นะครับผม ไปยังสี่ประมาณอ่าสองเมตรห้าสิบ คล้ายๆซิกแซกครับผม ซิกแซก หนึ่ง สองมาตามมาปั๊บ นะครับปลูกรอฝน หนึ่ง สอง ปั๊บ ไม่ห่างเกินไปแล้วก็ไม่ถี่เกินไปนะครับ ปั๊บ โอเคนะครับวางต่อ ไปเอาสินค้า สินค้าเรามาเรียงมา ไปเร็วไปเร็วเร็วไปแล้วครับนี่ พนักงานตัวหน่อย ถือมาทีละสองต้นก็ได้ จะมีมะฮอก ตะเคียนกับมะฮอกกานีมา ตะเคียนกับมะฮอกกานี อันนั้นมะฮอกกานีตะเคียน เออแม่นตะเคียนบ่ล่ะ ยางนานั้นยางนาอีกอันหนึ่งครับ เออ นี่แหละครับผมสอนเด็กหน่อยนะครับให้ ปลูกปลานะครับนี่ มะขามโมงนะครับ
เอาได้แล้วตะเคียน
เออตะเคียนครับ ยางนาแล้วก็ตะเคียนนะต่อด้วยตะเคียน พืช นะครับแต่ละชนิดนะครับมันบกินใบของเจ้าของนะครับมัน
อันนี้อันนี้ยังอันนี้
อันนั้นมะฮอกกานีครับเชิญตรงนู้นเลยครับ ไปสถิตอยู่นู้นเลยครับนะครับ
ตรงไหน
ตรงนี้แหละครับ นะครับแล้วก็เอามาอีก อยากจะพาปลูกไปวันละนิดละน้อยครับผม
เหมือนเดิมหรอวะ
เหมือนเดิมแล้วครับ เดี๋ยวมะฮอกกานีแล้วก็ ยางนาอีกครับ ยางนา ยางนาเออ หัดเด็กหน่อยครับผมหัดเด็กหน่อยนั่นแหละยางนา แล้วพ่อจะเอา พ่อจะเอาตะเคียนไปด้วยตะเคียน
ตะเคียนผมเอาเอง
เออครับผมอ่ะตะเคียนอีกสองอันไป
ตะเคียนผมสิ
แล้วก็มะฮอกกานีพ่อจะเอามะฮอกกานีเนี่ย ครับผมก็คือ ปลูกตรงนี้เว้นระยะไว้สามเมตรนะครับผมระหว่างกลางจากสามเมตรนี่ เฮาก็อาจสิลงไอ้ไม้เตี้ยนะครับผมนี่มันไม้สูงนะครับไม้เตี้ยก็อาจสิเป็น อ่าบักม่วงนะครับขนุนชมพู่อย่างสี่นะครับผมแล้วก็เฮาก็ลงกล้วยไปประมาณนั้นนะครับ นะครับผมก็เฮ็ดไปนะครับ บ่มี สูตร สำเร็จบ่มีสูตรใต้โต๊ะนะครับผมการปลูกป่านะครับผม นี่ก็แนวรั้วของผมนะครับ ก็ขยายไปเรื่อยนะครับผม อันนี้มะฮอกกานีนะครับแล้วก็ เริ่มต้นยางนานะครับ แต่เอาเอาสามชนิดก่อนครับผมเพื่อ ความบ่สับสน แต่ก็เล่นนี่เขายังปลูกกระถินเพทาไม้แดงไม้หยังครับผม
เอาป่ะ
เออ อันนี้อะไร อันนี้ตะเคียนใช่ไหมเออ ตะเคียนนี่มันอายุได้สองร้อยปีเด้ ตะเคียนมะฮอกกานีเนาะของพ่อเจ้า ป่า
บีชื่ออย่างบี
บีบบีบบีบถุงยังสี่นะครับบีบถุง นี่ครับเริ่มต้นปลูกแม่ตะเคียนก่อน บีบถุงสิได้บ่ บีบบ่ได้จีกเลยครับจีกเลย
อีกเรื่องวะ
บ่อึดครับจีกถุงอ่า จีกถุงขุดหลุมยังน้อย ปลูกง่ายครับไม้ป่าครับปลูกแบบบ่ต้องดูแลนี่ แล้วก็ที่มาเร่งความตรงกัน นะครับ สูงกว่าระดับน้ำอยู่ประมาณ อ่า
ก็มี
สองเมตร จีกเลยครับ
ก็มี
จีกอย่าให้มันคูที่ครับจีกใส่มองนี้ เออนี่ครับ ลูกชายของผม น้องโอนะครับตั้งแต่ สังเกตได้ครับตั้งแต่อยู่ใน YouTube ที่ผมลงช่องไว้นะครับ ตั้งแต่เพิ่นน้อยๆนะครับตอนนี้เพิ่นสิขึ้นปหนึ่งแล้วครับผม
ขึ้นบนหนึ่งจุดแรง
บ่ขึ้นปหนึ่งแล้วบ่อ๋อเพิ่นขึ้นปหนึ่งแล้วครับเพิ่น ตะกี้เพิ่นมาตั้งแต่น้อยๆผมก็มาถ่าย YouTube อยู่นะครับ ชีวิตบ้านนาก็ยังอยู่คือเก่าครับผม เพิ่มเติมคืออายุเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นนะครับกับบ่มีหยังให้หมอดอกนอกจากที่ปลูกต้นไม้ไว้นะครับพลิกออกแล้วครับเออแจ๋ว ครับผมตั้งตรงตรง ตั้งตรงๆแล้วก็ถมขี้ดินเลย นี่ครับเฮ้ย <laughs> สุดยอด นะครับผมนี่แหละครับผมการปลูกป่าเราต้องเริ่มปลูกนะครับ ทำทันทีครับผมเราต้องเริ่มเฮ็ดเลยเราบ่ต้องว่า หลายคนถามนะครับยอดฮิตขนาดปลูกป่าแล้วสิกินหยังเพิ่นว่านะครับผมบางทีเขาก็เฮ็ด ให้เฮ็ดหน้าป่านะครับกับปลูกป่าไว้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ต่อไปนะมีแต่มีแต่คนตัดครับผม แล้วก็โลกเฮาก็ฮ้อนนะครับ โลกเฮาก็ฮ้อนออกซิเจนเฮาก็เหลือหน่อยเพราะว่าเรือนกระจกมันก็หลายเฮาต้องปลูกป่านะครับผม นะครับบัดนี้ป่าไม้นะครับ ก็เฮ็ดเป็นไม้ล้อมได้ครับผมขายได้นะครับ ขายได้ขายได้แล้วทำเอาเนื้อไม้ไปขายได้นะครับไม้ต้นหนึ่งสามารถแปรรูป ก็ขายก็ได้นะครับแต่ว่าเราอย่าไปหวังกับมันแห้งนะครับผม หวังแต่ว่าให้มันเป็นลมเงาก่อนนะครับผม เอาจีครับตัวเล็กอ๋อคงจะสวยนะครับ
เอ้ยนี่อยู่ในตัว
บีบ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 หัวบีบปลายมันก่อนครับบีบปลายมันนะครับ บีบปลายมันบีบปลายมันครับ บีบบีบขยำขยำเป็นก่อนเดี๋ยวนะจับจับจับต้นไว้บ่นี่จับต้นจับต้นจับต้นเอียงลง ขยับมือห้องไว้มือห้องไว้นานละครับได้แล้วถุงเขาก็ไปใส่งานได้นะครับ ตั้งตรงตรง
ผม
นะครับไม้ป่านี่มันมีความอึด ความทนความแข็งแรงของมันเองนะครับ นะครับหวังว่าต้นนี้นะครับ ฝากธนาคารไว้ละครับมือละ คิดทิมๆมือละบาทครับผม คาดว่าสิได้ อ่าคิดไม่มากนะครับเอาต้นละหมื่น มีจักพันต้นนะครับ
บีบหัวมันก่อนแมันบ่พอ
บีบก่อนครับบีบก่อน
บีบอยู่นี่
ครับผมเดี๋ยวพอเลี้ยงก่อนเด้อ เดี๋ยวจะเลี้ยงความตรงด้วย ความตรงความสวย นะครับ อ่าตรงที่ลูกนั่งอะไรครับ นะครับพี่น้องมันก็เหลือเวลาบอหลายนะครับแล้วก็ขอเวลาปลูกกกใหม่ต่อนะครับเพราะว่า เขาทำงานแบบว่าแดดอ่อนๆนะครับจังค่อยมาทำแดดร้อนๆแล้วก็นอนเว้นนะครับพี่น้อง อ่าสำหรับเพจนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อ่า เกษตรเพื่อชีวิต บ้านเฮานะครับบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายอ่าบ๊ายบายครับโชคดีครับผม